ครับสวัสดีครับนายพลฟาร์มไก่พม่าม้ารอนะครับ พาชมครับไก่คนนี้นะครับผมของลูกค้านะครับผม ก็ใครที่สั่งไว้นะครับ สั่งแล้วก็ได้มัดจำไว้นะครับผม ก็ ช่วยเอาไปด้วยครับบางทีผมก็กลัวมันตายนะครับถ้าทิ้งไว้นานๆแล้ว ก็ไม่แน่ครับนี่ครับของใครบ้างนะดูนะครับ บางท่านก็มีมัดจำมาแล้วนะครับ นะครับ ใครบ้างนะดูนะครับ นะครับ ก็จัดการไว้หมดครับแล้วก็ที่ส่วน ส่วนที่เหลือบางส่วนที่ผมยังไม่ได้ถ่ายวิดีโอนะคือ มันอยู่ในเล้าใหญ่นะครับแต่ว่าจับไว้นะครับ พวกนี้พร้อมส่งนะครับพร้อมส่งเลยนะครับผม ใครจะให้ส่งวันไหนนี่ บอกได้เลยนะครับผม เพราะว่าผม ก็เหนื่อยเหมือนกันครับเวลาเอามีเยอะๆนะคือต้องให้น้ำให้อะไรทุกวันนะ ต้องมาให้อาหารอะไรเงี้ย นะฮะของใครบ้างก็รับๆนะครับผมรับไปด้วยนะครับผม นี่นะครับครับวันนี้ขอสวัสดีแค่นี้นะครับ